เข้า
3 4เข้าโอ
เข้า
เค <laughs> นี่คือ
นี่การพูดเข้าไอ้เหี้ย
เท่
ครับผม
นี่คือ EP ที่2ครับในที่
ครับ
EP แล้วเรา เอาไปปริ้นนะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้า <laughs> แล้วก็เอารูปมา นั่นแหละ
ไม่เนียนเลยคราวที่แล้วกูหนวดยาวเลยคราวนี้กูโกนหนวดด้วยแม่ทำเยอะในสัตว์
<laughs>
อ่ะโอเค คราวที่แล้วมันต้องพูดถึง
ก็
art print ไปใช่ไหมเพราะ
ใช่
art print ไปว่ามันทำกันยังไงแล้วก็เราก็ลองไปปริ้นจริงๆมาซึ่ง เราก็เลือกกระดาษ2แบบเพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นไหนเป็นงานวาดแล้วก็อยากให้ดูเป็นงานวาดหน่อยก็เลยลองเลือกกระดาษที่เราคุ้นเคยกันคือกระดาษที่มี
ใช่ กระดาษ
texture
มี texture กับกระดาษเรียบๆมาเพราะตอนแรกก็หวังว่าไอ้กระดาษ texture มันจะเสริม งานเรา
ความเป็นงานวาด
เป็นสัตว์ประหลาดนี่เป็นแบบมี texture เป็นงานวาดอะไรขึ้นมา
ซึ่งแม่งก็สวยแต่ว่า detail มันโดนลดทอนไปด้วย texture
ใช่
คือลองคิดภาพว่าเส้นเคยตรงเป็นเส้นตรงนี้แล้วพอมันไปอยู่อย่างเงี้ยมันทำให้ความคมชัดมันหายไปประมาณหนึ่ง
มันดูแบบทู่อะ
ใช่ใช่ดูทู่ลงแต่ว่า
<laughs> แต่ในขณะที่เราไม่ได้คาดหวังกับกระดาษเรียบแม่งโคตรดีเลย
แม่งแบบคมเลย
กระดาษเรียบนี่คือออกมาดีมาก
คมจัด
คือมองในกล้องอาจจะไม่เรื่องแต่คือ เห็นของจริงแล้วแบบ แค่เปลี่ยนกระดาษชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ก็มันต่างจริง คือ ใช่ตอนนี้ก็เราก็รู้แล้วว่าเอ้ยพอปริ้นมาแล้วมันต้องทำภาพคุณภาพประมาณไหน หลังจากนี้หน้าที่ของผมในฐานะคนวาดก็คือเอารูปนี้กลับไป revise ใหม่โดยใช้อันนี้เป็น base ก็คือเราจะมาดูรูปนี้เลยว่าตรงไหนที่มันควรจะใส่ detail เพิ่มยังไงแล้วซูมแต่ละจุดแล้วใส่ detail เพิ่มเลยเพราะว่าเราอยากให้งานมันออกมาดีที่สุดเพราะว่านี่มันเป็นชิ้นเดบิวต์ด้วยไง นะ
ชิ้นแรก
ชิ้นแรกเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
เปิดตัว
อยากให้แม่งแบบคนได้เก็บงานที่มันคุณภาพมันถึงจริงๆอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเราถ้าเกิดถามว่ารูป detail ประมาณนี้เราซื้ออย่างเราก็ยังไม่ซื้อเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยคมแล้วมันก็ยังมีหลายจุดที่มันยังแก้ได้ตรงบางจุดยังแปลกๆอยู่ก็เดี๋ยวไปจัดการ revise แล้วจะได้เริ่ม production กัน
ใช่เพราะว่าก็นี่ก็ถือว่าใกล้แล้วแหละ
ใช่
คือตอนแรกจะขายเลยแล้วก็ <laughs> ค่อยไปปริ้นด้วยซ้ำแต่ว่า
หูวามหูวาม
แต่รู้สึกว่าเอ้ยลองมีอะไรสะกิดใจเอ้ยเฮียลองเท่าไหร่ไหม
คิดถูกไรสัตว์ โอ้
<laughs> แต่พอจะลองรู้สึก ก็ดีไปกุ้งไปแก้อะไรให้มันแบบ work ที่สุดดีกว่า
ใช่แล้วอย่างน้อยก็ยังจะรู้ว่าออกมาเป็นเนื้อเป็นหนังแล้วเป็นยังไงแล้วอีกอย่างคือเราไม่แน่ใจว่าปกติ art print มันทำขอบขาวหรือเปล่าแล้วมันจะมี
ใช่ใช่
label แบบเขียนก๊อปปี้ลง copyright อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็น่าจะทำได้
ใช่แล้วก็แบบ ระบุตัวเลขก็เดี๋ยว
ใช่
edition จริงเนี่ยจะออกมาให้มันมีตัวเลขมีชื่อมีแบบนู่นนี่นั่น
แต่ท่านที่กำลังคิดว่าเอ้ยอยากซื้อแต่ว่ากังวลเรื่องราคาว่าแม่งจะแพงหรือเปล่าวะว่ารูปขายปกติรูปวาดเราก็ขายอยู่ที่หลักประมาณเป็นหมื่นปกติเป็นหมื่นหลักหมื่นขึ้นไปหมื่น
ใช่ใช่
20,000 50,000แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เป็น art print มันจะราคาแบบแพงไหมอะไรเงี้ย
มันก็จะ เรียกว่าถูก
ถูกแหละ
ถูกลงมาเลยอ่ะ
จับต้องได้สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือว่าน้องๆที่แบบอยากจะเก็บงานเราหรือว่าเก็บงาน art ที่แต่ว่าไม่ได้มีทุนทรัพย์ถึงขนาดต้องไปซื้อ fine art จริงๆก็สามารถจับต้องได้แน่นอนหลักพัน ใช่ไหม
หลักพันสบายๆ
หลักพัน พันต้นพัน
เก็บงานแบบมีจำนวนจำกัดพร้อมลายทรงลายเซ็นนั่นแหละ สบายบอกแล้วไม่แพงไม่แพง
ใช่
เพราะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้กำลังไอ้ทางนี้ก็รูปเสร็จทางผมก็กำลังจะทำไม่อยู่ครับ
ใช่เดี๋ยวก็ทำไฟล์ packaging อ่ะนี่
แพคเกจจิ้ง เป็นกล่องเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอกันม้วนๆส่งกัน
โอ้เดี๋ยวได้ ตื่นเต้นว่ะอ๋อแล้วก็
หาเลยสรุป ฮะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเราทำแต่ fan art หรือเปล่า เฮ้ยแบบเป็น fan art ก็ซิล่าอย่างเดียวเป็นแฟนสัตว์ประหลาดที่แบบเคยเห็นมาแล้วมาวง marvel อะไรจูเรนเจอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยที่กูชอบวาด
อ่า
ก็บอกเลยว่าน่าจะมีงานที่เป็น OG art ออกมาด้วย
ใช่
คือเป็น OG art คือเป็นงานที่เป็น original ของเราที่วาดเองแล้ว ก็คิดเองวาดเองไม่ได้เอามาจากหนังเรื่องอะไรก็มี
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อกี้เลือกกันดูก็ได้มาหลายรูปแล้วนะ
คุยกันแล้วมันมีหลาย concept ที่น่าสนใจแบบไดโนเสาร์เงี้ย
ใช่
นะคนกับไดโนเสาร์อย่างเงี้ยหรือว่าแบบที่สัตว์ดูเป็นสัตว์ประหลาดแต่ดูน่ารักอะไรเงี้ยก็มีหลากหลายคอนเซปต์ซึ่งเดี๋ยวก็ดูมากัน
ใช่ ใช่ หรืออาจจะเป็นสัตว์รอบๆตัวเรา <laughs> ชดช้อย
ได้เอามา twist ไป twist มา
<laughs> เดี๋ยวมาลองเล่นดูครับก็
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวก็จะลองดูแหละว่าจะแบบไหนกันดีหรือยังไงกันดีหรือว่าใครมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้ครับ
ใช่ ใช่คอมเมนต์มาในเพจ
อยากให้วาดอะไร
U Product ด้วยเลยก็ได้หรือว่าคอมเมนต์มาในเพจ Art of Hongtae ก็ได้นะก็เราพวกเราก็ตอบเมนต์อยู่แล้วอ่านเมนต์อยู่แล้วแล้วก็ลองเอาพวกนั้นมาปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ก็อยากจะทำให้ดีเพราะว่าคนที่เก็บก็อยากจะตามใจคนที่เก็บอ่ะเพราะเขาซื้อผลงานเราเขาอยากจะเก็บจริงๆก็เลยอยากทำมาให้ดีที่สุด
ใช่
ไม่ผิดหวังที่ไว้ใจกันแต่แม่งสวยจริงๆว่ะ
ดีไหมดีป่ะไม่เคยเห็นงานตัวเองออกมาใหญ่อย่างนี้เหมือนกัน คือเห็นอย่างมากก็ใหญ่เท่านี้ไอ้เหี้ยก็อยู่ในจอเนี่ยใหญ่สุดแล้วเนี่ย
<laughs>
คือแม่งคนละเรื่องเลย
คือตอนแรกมันตอนเดินไปปีที่แล้วเอ้ยโหไซส์นี้แม่งเล็กจังวะ
เฮ้ยคิดเหมือนกันเพราะว่าอยู่เขากระดาษมาให้ดูแบบใจมึงแป้วนิดนึงนะแบบเชี่ยเล็กว่ะ
ใช่ป่ะ แม่งเล็กจังวะเพราะอย่างเงี้ยจริงแม่งใหญ่จังวะ
ไม่เล็กละ
<laughs> แม่งใหญ่แล้วแหละ
โอเคละอิ่มละ
ประมาณเนี้ยแบบเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยวางง่ายๆติดง่ายๆใหญ่
ไอ้เชี่ยก็มันก็ใหญ่เหมือนกันนะเอาจริงใหญ่ได้อยู่นะ
ใส่กรอบไม่แพงสำหรับคนที่แบบมีที่ไม่เยอะอยู่ในคอนโดอยู่ในหอแล้วมันก็ยังวางได้มันก็
ใช่ใช่ อาจจะทำกรอบไซส์แบบไซส์นี้ดีๆเลยก็ไม่เกินพันอ่ะ
โอเค โอ้สบาย
ไม่เกินพันแน่นอน
หากรอบอีกงอีเกียใส่ก็ได้ไม่คิดเยอะ
เฉียบ จริงว่ะ ไซส์มาตรฐานนะเท่าไหร่นะ16คูณ24ป่ะ 16นิ้วคูณ24นิ้วนะ
ใช่
โอเครูปนี้จริงๆตอนวาดมันเป็นมันมาจาก concept idea ของ King of Monster ก็คือเป็น battle ของสัตว์ประหลาดยักษ์นั่นแหละ
หลายๆตัว
ใช่แต่ว่าครั้นี้เราก็เลย คือมันคงไม่ใช่เป็นไอเดียที่ใหม่มากหรอกมันก็คือเป็นไอเดียที่เคยเราก็เคยมีคนหลายคนที่คิดแต่ไม่เคยมีใครวาดออกมา ก็คือเป็นไอเดียของการที่เอาสัตว์ประหลาดของเอาไคจูของไทยเข้าไปรวม
อืม
merge กับจักรวาลไคจูด้วย
อืม
นะมันก็มีตัวไคจูปกติก็มีก็อดซิลล่าใช่ไหม
อ่า
มีคิงกิโดล่า
อ่า
มีโรแดนฮะ
อ่า
แล้วก็อาจจะมอทท่าอะไรแล้วแต่ว่าของไทยมันก็มีไคจูที่แบบดูเป็นไซส์ยักษ์ๆอะไรครุฑเงี้ย
ใช่
นาคเงี้ยช้างเอราวัณเงี้ย
เท่
อะไรเงี้ยเราก็ลองเอามา อยู่ในจักรวาลเดียวกันซิว่ามันถ้าเกิดมัน battle กันแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ
แล้วดูไปทีละตัวเลยตัวนี้ชัดเจนว่านาคแน่นอนเนี่ยมีเป็นงูยักษ์มีหงอนเนี่ยอันนี้เป็นนาคแน่นอนแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นครุฑ
ไหนไหน อ๋อ อ่า
เป็นครุฑ ซึ่งจริงๆมีวาดไว้อีกรูปหนึ่งเป็นครุฑสู้กับโรแดนเป็นนกชนนก
ใช่ใช่อันนั้นเคยเห็นแล้วเท่โคตร
นกชนนกเป็นว่าคอนเซ็ปต์มาจากการตีไก่เป็นไก่ชนสู้กันอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นช้างเอราวัณซึ่งช้างเอราวัณเนี่ย
อืม
ปกติที่เห็นกันก็จะมีหลายหัวแต่เรารู้สึกว่าคือเรายึดแนวทางของสมเด็จครูว่า
อ่า
ท่านบอกว่าเฮ้ยถ้าหลายหัวสัดส่วนจะไม่สวยเราก็เลยอย่างนั้นเลยทำหลายงาดีกว่า
อ่า อ่า
แบบเป็นงาเยอะๆแล้วก็คอนเซปต์ของช้างเอราวัณอีกอันนึงก็เป็นพานาพระอินทร์ซึ่งเป็นเทพสายฟ้าเราก็เลยเป็นช้างแบบช้างไฟฟ้าช้างช็อต
ทอทอ
ช้างช็อตแบบตรงงามีสายฟ้านิดนึงอะไรเงี้ย
เออเท่ว่ะเท่ว่ะ
ก็เป็นไคจูไทยที่น่าจะเอามาเล่นได้
อ๋อนี่คือช้างอะมีสายฟ้างี้
ใช่ช้างสายฟ้า นี่โผล่มาแค่หัวปากดูเดือดๆหน่อย
เออแต่มันกำลังจะชาร์จสายฟ้าอยู่อะ
อ้าปากอยู่ ใช่กำลังจะชาร์จอยู่ ประมาณนั้นนะ ก็เป็น King of Monster เวอร์ชัน มาทัวร์เมืองไทย <laughs> มาบุกเมืองไทยแล้วเจอพวกกูหน่อย
เออ เท่ว่ะ ก็สำหรับคนที่สนใจครับ2ชิ้นนี้ครับติดตามให้ดีทั้งหน้าเพจยูโปรดักและเพจ Art of Hongtae เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆว่าเอ้ยงานถึงไหนแล้วนะ
ครับผม
งานก็จะรีบทำให้เสร็จที่สุดให้ทำให้เร็วที่สุดครับผมคนที่โอ้ช้าจังเอ้ยใจเย็นจะเสร็จแล้ว
ขอโทษนะขอโทษเป็นคนทำงานไม่ค่อยเร็วมากขอโทษครับแต่ละเอียดและตั้งใจครับผมครับ
คือรูปแรกอยากจะทำให้มันแบบเป็นมาตรฐานที่ดีสำหรับรูปต่อๆไปเพราะรูปแรกก็ต้องบอกกันว่างงเหมือนกันทั้งสองคนคือ
ใช่ใช่ ใช่ งม
คนนึงเป็นคนวาดอีกคนนึงเป็นคนเล่น art print ก็ พอกลายมาเป็นคนผลิตขายนี่มันก็ยากเหมือนกันนะคือปกติแล้วก็ชอบเห็นกดซื้อแม่งมาถึงบ้านแล้วง่ายตายนี่แบบโอ้พอมาทำเองแม่ง
กดดันนะ ความเหี้ยคือปกติอะชอบวิจารณ์งานคนอื่นเว้ย
เออ
แบบไอ้เหี้ยแม่งแบบเฮ้ยสวยว่ะแม่งยังตรงนี้มันได้ว่าวะอะไรเงี้ยพอมันงานกูปุ๊บเหี้ยเครียดแล้วสัส
แม่ง
ทำไงดีวะให้แม่งออกมาแล้วแบบไม่โดนด่าเยอะเหี้ยอะไรเงี้ยแล้วทำให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ย
มันก็เลยกลายเป็นแบบ ต้องลองต้องทดลองต้องเติมอะไรกันเยอะค่อนข้างเยอะพอสมควรก็
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ก็นี่ก็ใกล้แล้วถ้าเจอก็ 70-80% แล้ว
ขอให้ทุกคน รอคอยอย่างตั้งใจ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน ไปดีกว่าเรานะก็ติดตามให้ดีทั้งยูโปรดักและ Art of Hongtae ครับก็
เหมือนมึงไม่อยากขายมึงอยากคุกอ่ะเหมือนมึงอยากไปคุกอ่ะ
<laughs> ส่วนในอนาคตก็เป็นแผนระยะยาวก็อาจจะมีศิลปินท่านอื่นมาด้วย
ถูกต้อง
ก็อย่างที่บอกไปครับขอดูตรงนี้ให้
แน่นอนเลย
work กันก่อน <laughs> ถ้ามัน
ใช่อย่างที่บอกแหละ
work เดี๋ยวจะไปชวน
พวกเราก็พยายามจะแบบ run วงการหรือว่ามีพื้นที่ให้กับศิลปินคนอื่นได้แบบปริ้นขายคือเขาก็มีคนทำกันอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าในงาน
<laughs>
art print ที่เป็นแบบ art print กึ่ง toy กึ่งแบบที่เป็น sculpture คนที่สะสมเป็น collector เงี้ยมันยังไม่ค่อยมีคนทำที่เป็นคนไทย
ใช่
ก็น่าสนใจที่แบบเอ้ยเอาศิลปินคนอื่นมาลองจับงานทางนี้ดู
ใช่ครับคนอื่นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวทางนี้ดีแล้วจะติดต่อไป
ขอให้กูเป็นหมูทดลองให้ทุกท่านด้วย
เดี๋ยวเป็นหมูทดลองให้นะประมาณนี้ก็
ไป
วันนี้ขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ขอบคุณครับ
EP หน้านะติดตามให้ดี โอเค ไปสวัสดีครับลาด้วยกล้วย